ส่งงานติดตั้ง Stanley EI125K SD ที่มศว ครับ ตึกนวัตกรรมอาคารริมน้ำ
ได้จะไปฟัง
เข้าออกด้วยระบบ เรดาร์
ครับ
มีระบบ safety
อืม
ตัวนี้มี บานสวิง
กดดันเลย ก็มารู้จากพี่เอกนี่แหละนิดนึง
การติดตั้ง Stanley EI125K SD ที่มศว ครับ ตึกนวัตกรรมอาคารริมน้ำ ออกด้วยระบบเรดาร์ มีเซ็นเซอร์กันหนีบ กลางบานครับ เรดาร์ตัวนอกทำเป็นระบบ safety ขาเข้าเข้าด้วยเครื่องสแกนของลูกค้า มีบานสวิงฝั่งหนึ่งนะครับ